สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดวิดีโอจาก Facebook นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Live Facebook ที่เราอัปโหลดวิดีโอนะครับ ที่เราเป็นไฟล์วิดีโอครับ สามารถดาวน์โหลดได้เป็นไฟล์ MP4 นะครับ หรือ MP4 นั่นเองครับ แล้วก็สามารถดาวน์โหลดเป็นไฟล์ MP3 ได้ด้วยครับ เฉพาะเสียงนะครับ ดาวน์โหลดฟรีนะครับผม สามารถใช้ได้กับ Android iOS หรือเบราว์เซอร์ทั่วไปนะครับ แต่ตัวอย่างนี้ผมจะใช้ในเบราว์เซอร์ Google Chrome นะครับ ในการดาวน์โหลดเบราว์เซอร์ Safari เบราว์เซอร์ของ Firefox หรือเบราว์เซอร์ต่างๆ ก็สามารถใช้งานเหมือนกันครับ อย่างแรกเลยนะครับผมเข้าเว็บไซต์ตามรูปได้เลยครับผม นี่นะครับผมพิมพ์ตามนี้เลยนะครับ นี่ ตามนี้เลยครับ แล้วก็ เข้าเสร็จแล้วนะครับผมก็เห็นนะครับว่ามันบอกว่าป้อน URL ของ Facebook วิดีโอนะครับ แล้วก็ไปหา URL มาครับ อาจจะเป็น Facebook อะไรได้ครับที่มี URL อยู่ใน Facebook วันนี้นะครับผมจะขออนุญาตเพจนี้นะครับ โดยการผมจะเอา URL ของโฆษณานี้นะครับ ไปดาวน์โหลดดูนะครับว่าสามารถดาวน์โหลดไหม แล้วไฟล์มันจะชัดไหมครับ เรามาดูกัน ตัวอย่างนี้นะครับ เป็นไฟล์เท่าไหร่ครับ อันนี้คือมีไฟล์เสียงด้วยนะครับ เป็นไฟล์ 1080p นะครับ ผมจะขอก๊อป URL นะครับ โดยการก๊อป URL นะครับ เป็นไฟล์นี้ นี่ครับผม เห็นไหมครับ คัดลอกลิงก์นะครับ คัดลอกลิงก์ลิงก์ก็คือ URL ครับ มันความหมายเดียวกันครับ ภาษาไทยก็คือลิงก์ URL ก็คือ ภาษาอังกฤษครับ ที่เป็นตัวย่อในการใช้งานสากลครับ ดังนั้นคัดลอกเลยครับ หลังจากคัดลอกเสร็จ เอาดูอีกครั้งนะครับ การคัดลอกลิงก์ หลังจากนั้นก็ไปที่เว็บไซต์ที่ผมบอกอันแรกเลยครับ พิมพ์รอ แล้วก็วางครับ วาง วางเลยครับ วางหนึ่งครั้งครับ หลังจากวางแล้วเราจะได้ URL มานะครับ หลังจากได้ URL มาแล้วเราก็กดดาวน์โหลดเลยครับหนึ่งครั้งนะครับ กดหนึ่งครั้งครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นลิงก์ของเราครับ ว่าเราสามารถดาวน์โหลดได้ไหม เช่นผมอันนี้คือสามารถดาวน์โหลดได้นะครับ ผมจะดาวน์โหลดมาเป็น High Def คุณภาพนะครับ หรือวิดีโอแบบ HD ครับ HD ก็คือ 720p ขึ้นนะครับผม ดาวน์โหลดครับ มาดูนะครับว่าไฟล์ชัดไหม นี่ครับ มันจะ preview ก่อนดาวน์โหลดนะครับ นี่นะครับ พอรู้ว่าไฟล์มันโอเคแล้ว เราก็ไปที่ อันนี้ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ เห็น 3 จุดไหมครับ เห็น 3 จุดไหมครับ นี่ผมซูมให้ มันอยู่ตรงมุมใต้จอนะครับ มุมขวา กด 1 ครั้งครับ แล้วกดคำว่าดาวน์โหลดครับ กดคำว่าดาวน์โหลดนะครับ อีกครั้งนะครับ ไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วกดคำว่าดาวน์โหลดปุ๊บ เห็นไหมครับ มันจะดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ขึ้นมาเลยครับ เห็นไหมครับ ชัดเลยครับผม เห็นไหมครับ ชัดเลยครับผม นี่คือเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วครับ ไฟล์ไม่ได้ขี้เหร่แล้วไฟล์คือชัดเลยนะครับ อีกครั้งนะครับ การดาวน์โหลดวิดีโอเราก๊อปลิงก์สักลิงก์นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ก๊อปเสร็จมาวางครับ มาวางเดี๋ยวผมย้อนกลับวางลิงก์นะครับ แล้วก็ไปที่ดาวน์โหลดครับ หลังจากดาวน์โหลดเสร็จ แล้วก็ดาวน์โหลดวิดีโอครับ เป็น High Def มันจะ preview ก่อนนะครับ หลังจากนั้นกดคำว่าดาวน์โหลดครับ แล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับผม นี่ เดี๋ยวเรามาลองเช็ควิดีโอว่าวิดีโอที่เราดาวน์โหลดมันเป็นความละเอียดเท่าไหร่ครับ ผมจะเช็คให้ดูนะครับ อย่างแรกผมจะเข้าไปตรงนี้นะครับ นี่นะครับวิดีโอที่เราดาวน์โหลดนะครับ ผมขอเช็ค คือเป็น 1080p นะครับ คือสามารถดาวน์โหลดความจุสูงสุดของไฟล์ดาวน์โหลด หรืออัตราการแสดงผลได้ 1080p เลยนะครับ ของวิดีโอถือว่าโอเคมากครับกับเว็บไซต์นี้นะครับ มาดูการดาวน์โหลดเป็น MP3 นะครับ เหมือนกันเลยครับ แล้วก็ดาวน์โหลดครับ แบบนี้นะครับ ดาวน์โหลดหนึ่งครั้งครับ แล้วก็ไปฟังนะครับ แต่ไฟล์มันยังเป็น MP4 นะครับ เพราะว่าไฟล์ต้นฉบับมันเป็น MP4 ครับ แต่มันก็จะไม่มีรูปภาพครับ มีแค่เสียงครับผม เราก็สามารถใช้ไปแปลงไฟล์ได้ครับ แต่บางไฟล์ที่เป็นไฟล์เสียงก็เป็นไฟล์ MP3 ให้เราได้ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ PrePlay นะครับ ขอขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ